สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอำเภอ ปะทายนะครับ อำเภอปะทายจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนั่นแหละครับพี่น้อง มาถึงปะทายเราก็ต้องมาที่โรงงานอเมเจอร์ซาวด์ครับ นี่แหละครับ พี่น้องเห็นปั๊มพี่ที่ กะเลี้ยวเข้ามาเลยครับอยู่หลังปั๊มน้ำมันพีทีนะครับ นี่ปั๊มพีทีครับ อยู่หลังปั๊มน้ำมันพีทีนะครับ วันนี้มา เยี่ยมเยือนครับ โรงงานอเมเจอร์ซาวด์ครับ หลังจาก บริมาดนแล้วนะครับ โอ้เพิ่นเฮ็ด บ้านเฮ็ดอาคารใหม่ ทำบ้านครับ นี่มาถึงแล้ว ถอยก่อนครับเดี๋ยวถอย ให้พี่ๆยก ของขึ้นก่อนครับ อ่ะโอเค ลงรถกัน มาถึงแล้ว โอ้ โอ้นี่ครับตู้ลำโพงตัวใหม่เพิ่น เดี๋ยวค่อยมาฟังมาชม ตู้ลำโพงตัวใหม่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้ยลงรถกับถือกล้องเลยดิ
ถือมาตั้งแต่บุญแล้วแยกไฟแดงบุญครับ <laughs> นี่เท่าแก่ใหญ่เรา กำลังทำ network นะครับนี่ครับเพิ่นนางเฮ็ดเองเลย
นี่คือ คุณภาพเหมือนเดิม
network ที่พี่น้องใช้นี่ครับที่พี่น้องสร้างเข้ามานี่ครับ พี่ดนทำเองกับมือ พี่ตุลพันเหมือนเดิมครับนี่พี่ตุลพันที่บ้าน
เหมือนเดิม เนียน
ส่วนพี่ดนก็จะมาเข้า เข้าเอื้นเข้ายังก่อน
เข้าวงจร
เข้าวงจร นี่
เมาตู้
มาวันนี้มาเอาตู้ครับ
สดบ่นี่
หืม
สดให้ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปครับ โอ้มีหูฟังด้วยบ่เนี่ย
เอาเอาไปเจียเหล็ก
ฟังเพลง network นี่ครับพี่น้องสั่งเข้ามาได้ครับ ตัวนี้รอ รอดำเนินการขั้นต่อไปครับ พร้อมจัดส่ง เขาอยู่พุ่นเวิร์ดครับ
แม่น
นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะ เข้าเสียงฟังตู้ตัวไม้นี่อาจารย์จ้อยเพิ่นว่าดังดีดังดีเพิ่นว่า เดี๋ยวเราไปที่ศาลาก่อน ใช่ละซอยไหนซอยนี้ เดี๋ยวไปเล่นที่ศาลาก่อนครับ โอ้สร้างเพิ่นก็กำลัง เฮ็ดบ้าน สระน้ำครับปลามีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับข้างหลัง ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆครับนี่ สระน้ำข้างหลังครับ นี่ศาลาครับ เดี๋ยว ไหว้เฮียก่อนครับนี่จุดธูปก่อน เดี๋ยวตั้งข้างหลังดีกว่า อ่า ไปบ่อยยิด นี่เรามาไหว้เฮียครับ มาขอพรจากเฮียครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในโรงงานครับ แดดครับแดดวันนี้ไม่มีฝน อากาศ สบายสบายครับโอ้ตู้ไม้สร้างจอย โอ้นตู้ไม้สร้างจอย คือว่าดังดีแท้ มาเปิดฟังเบิ่งดูคือว่าดังดีแท้นี่ อาจารย์สร้าง สวัสดีครับ
เราของนั้นสุดละ
มาเปิดฟังเมืองดูคือว่าดังดีแท้
โอ้บ่ได้ว่าดังดีเด้อล่ะ
ฮะ
บ่ได้ว่าดังดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่างจอย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ช่างไฟที่ไฟครับ
ช่างจอยขี้ฝอยไปไปเปิดฟังเมืองดูช่างจอยขี้ฝอยสวัสดีครับไอ้ ช่างจอยขี้ฝอยไปเปิดฟังเมืองดู ฝั่งนี้ก็กำลังรอนะครับ สวัสดีครับผม
ไหวจนมีปะไหวจนพ้นดันขึ้นเนาะ
ฮะ
ไหวจนมีปะ
โอ้
ช่วงนี้นี่หารอยอย่างเดียวเลยเนาะนี่นะตู้
ตู้ ตู้ไผนี่
อันนั้นตู้สายเกียรติ อันนี้ตู้ธรรมนูญครับเนี่ย
ใช่ เอ้ามันก็บ่ต่างกันตัวละนี่ โอ้ยไม่คือกัน
อยากเฮ็ดให้ไม่ว่าว่าต้องการไม่เนาะ เลยว่าเฮ็ดให้ เงาๆมาถามนี่เงา
ตัวนี้รอรออ่า พ่นสี ฟังนั่นคือโปรแล้ว ของไผน้อนั่นคือหลายแท้
มาลำวงไงครับ
ธรรมนูญซาวบ่แจ๊ก
เอายกตัวนั้นมาขึ้นรถเลยนะ ยกตัวนั้นมาขึ้นรถเลย
เออครับอัน
สี่ไวไว
พาเตียนอยู่นี่เด้อนี่ พาเตียนอยู่ทั้งลุม
เอาผ้าเต็มครอบครอบเลย
ครอบแล้วเนาะฝนสิตก
เอาไอเอาอันนี้ห้องหนึ่งทั้งกันปะ
แม่นครับ ฝนสิตกย่านฝนตก ไปฟังเสียงก่อนบ่
ฟังครับเดี๋ยวเปิดให้ฟังครับ ชมชมให้แน่ว่ามันเป็นยังไง
เออเดี๋ยวยังฟังก็ได้ นี่บรรยากาศ
อันนี้กันเล็กนี่ล่างก้อนครับ
เป็นหยังคือตรงล่างอาจารย์
ล่างแบบมันเขาเจ้าเคลือบ
นี่
น้ำมันมาเนี่ยสินะ
เห็นว่ามันก็สิเป็นจังซี่
ครับ
ที่จริงเหล็กใหม่ๆเด้ครับ
เมียนครับ
บ่แม่นว่าเอาเหล็กเก่าเด้แต่ว่ามันเคลือบสารนั่นสารนี่มา
เมียนครับ
นี่มาล้างแต่ละเส้นเลยบ่สร้างจอย
เมียนที่ละเส้นนะครับ
คือทนล้างสร้างจอย
ตำหูดตำหูดได้เหรอ
ฮะ คือทนล้าง
แต่มือกับมัน
สร้างตามไม่ใช่สร้างตาม
บ่ท่านเห็นสอดครับ
เดี๋ยวก็สอดบ่สร้างตาม
เดี๋ยวให้เขายกนั่นมา
อ่ะนี่ครับบรรยากาศภายในโรงงานภายในโกดังเดี๋ยวสิ พามาเบิ่ง สต็อกครับตัวนี้โบท่านบอกนะครับว่าของไผ แต่ว่าพี่น้องก็สั่งเขามาได้ครับ สั่งเข้ามาได้เลยครับ ฝั่งนี้สต็อกไว้ครับ เยอะครับคุณ เรียงลาดฟาดครับ พี่น้อง สนใจติดต่อสอบถามเขามาครับ สต็อกเต็มที่ครับ มีจำหน่ายครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ อ่าบรรยากาศร่มรื่นดี สวยงาม เอาฝากไว้น้ำครับอเมเจอร์ซาวด์ประทายโคราช ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ